หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย ไม่เอา
เขาสิไป เซอร์ไพรส์ปังปอนกันนะครับนี่เห็นบ่แต่ว่ายังบ่ทันได้บอกทุกคนว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อีหยังเดี๋ยวใจทุกคนน่ะไปลุ้นพร้อมกันเดี๋ยวก่อนอื่นเขาจะเอาดอกไม้ไปให้ปังปอนก่อนแล้วเขาจะปิดตาปังปอน แล้วเขาจะไปเซอร์ไพรส์กันไป มา เธอ มานี่ นี่เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอด้วยวันเนี้ย เนี่ย มาดิ โอ้ อ่าเนี่ยเธอใส่ใส่ไหมก่อน
ให้ดอกไม้เหรอ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เขามีอะไรจะให้มันสิ้นปีแล้วมันจะสิ้นปีแล้วนี่ดอกไม้เขามอบให้เธอแต่เธอต้องปิดตาก่อนนะเขาจะซื้อให้เธอเขามีเขารู้ว่าเธอจะชอบมากได้สิ่งเนี้ย
ซื้อรถเหรอ
ฮะโอ้ย
ซื้อรถมาให้เหรอ
โอ้ยกูแตวแตก
<laughs>
รถอะไร
ซื้อรถมาให้
เธออยากได้อะไร
รถ
เอาพาดเธออยากได้เอาพาด
อืม
ฮะ
อืม
เอาพาดเขามีอยู่เอาเขาซื้อพาด น้องพ่อ <laughs> โอเค นี่ ติ๊กตอกติ๊กตอกไป ทุกคนนะจะลุ้นกันทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะซื้อไพ่อะไรเธอ
แต่รองเท้าอยู่ไหนล่ะ
ไปนี่ไปนี่ตากล้องไปก่อน
รองเท้าล่ะ
ฮะ
รองเท้าล่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
เดี๋ยวไปนี่ล่ะ ติ๊งตองติ๊งตอง นี่โอ้โห พาไปซื้อไพ่เธอ เขารู้ว่าเธอต้องชอบแน่ๆเลย
จะไปอะไรเนี่ย
เอาเธออยากได้อะไรเธอบอกมาเธออยากได้อะไรบ้าง
อยากได้รถ
รถอะไร
เอาพาด
โอ้ อยากได้อะไรอีก
อยากได้ตังค์
ตังกี่บาท
อยากได้ทอง
โอ้ รับรองว่าเธอต้องรุ่นแน่ๆเลยอ่ะเธอต้องชอบแน่ๆเลย เขาว่าเธอต้องชอบแน่ๆเลย ฮะ โอ้เขาก็รุ่นกับเธอวะอันนี้ฝากเขาไว้ก่อนไหม
ทำไม ไม่
ฮะบ่ฝาก
อืมถึงยัง
เอายังถึงแล้ว
เปิด
เปิดอะไรเธอเปิด
เปิดตาสิ
เดี๋ยวเธอเปิดดูเอง
เอาเธอเปิดให้
ให้เขาเปิดให้เหรอ
อืม
หนึ่ง สอง สาม
ทำอะไร
ฮะ ทำงานครับ
โอ้ย ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
คิดว่าเซอร์ไพรส์รถมันไปกวด
ฮะ ทำงาน <laughs> มาทำงานเอา
กวดเองเลย
อะไรวะ
มี
ของก็อยากได้อยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้รถแต่งานไม่ทำมันหมายความว่าอะไร ฮะ โอ้โห งานบ่เฮ็ดอิหยังก็อยากได้ของก็อยากได้ดูดินี่บ้านก็บ่กวาดปล่อยให้ผัวกวาดผู้เดียว เฮ็ดอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห นะนะนะมาทำงานเลย อืม